สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตทุเรียนที่สวนเกษตรหมูพอเพียงนะครับ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งดนแล้วก็คาช่วงก่อนก็ยากน้ำท่วมพี่น้อง ตอนนี้ก็หลังน้ำท่วมลดแล้วก็เกี่ยวข้าวน้ำแกงแล้วก็ขึ้นมาสวนทุเรียนครับ อยู่นี่ทุเรียนมี 108 ต้นพี่น้อง ตอนนี้ นี่ต้นนี้เริ่มใหญ่สุดพี่น้อง ทุเรียนสวนเกษตรหมูแบบเฮ็ดแบบง่ายๆ พี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งพี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว กิ่งก้านสาขาก็ใหญ่แล้วพี่น้อง ก็นี่มี 108 ต้นพี่น้อง อยู่ที่สวนครับ พิกัดก็ตำบลละโวบาน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ก็ตอนนี้มา ตอนนี้ก็ให้น้ำสม่ำเสมออยู่ครับ บ่มีสายยางพี่น้อง บ่มีสปริงเกอร์ก็หดเอา โคนต้นก็สกปรกไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าเก็บความชื้นนา อันนี้มันหนาวมาแล้วก็เราต้องเก็บความชื้นพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ปลูกได้ปีกว่า ปล่อยให้โคนสกปรกไปก่อนครับ เพราะว่ามันเก็บความชื้นใส่กัน มันหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้กำลังงามพี่น้อง ตอนนี้ก็สวยขึ้นงามครับ กับพามาชมครับ ตอนนี้ก็ปีกว่าสิเข้า 2 ปีแล้วพี่น้อง ตอนนี้ 2 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังงามครับ คือหนาวมาแล้วเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอ อยู่นี่ให้ด้วยสายยางพี่น้อง บ่มีสปริงเกอร์ งบประมาณน้อยก็ นี่ครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ โคนก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เศษใบไม้ใบไหลมาปกคลุมเอา เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วเลย ถ้าได้ตัดหญ้าอยู่ครับ นี่ครับ ยอดกำลังเดินดีพี่น้อง เดินให้หน้าหนาวก็ถือว่าใช้ได้ ต้นนี้สูง 2 เมตร ก็งามครับ 2 ปีกว่าเลยพี่น้อง คือเฮาบ่เก่งเรื่องทุเรียน แต่ว่าเฮาค่อยเฮ็ดไปก็ถือว่างามพี่น้อง ยอดก็เดินครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ ต้นนี้ก็ใช้ได้พี่น้อง ต้นนี้ก็ 2 ปีกว่าก็งามแล้วพี่น้อง คือว่าฝนหน้าเนี่ยก็สิคือว่าก็สิไคแน่แล้ว ก็บ่มีหยังหลาย ใส่ขี้ไก่แกบพี่น้อง ตัดหญ้าใส่โคน ช่วงนี้ก็เอาสูบน้ำหดอาทิตย์ละเทื่อ บางเทื่อ 3 มื้อเทื่อหนึ่ง แล้วแต่จังหวะพี่น้อง เฮามีหลายงานหลายอย่าง อันนี้ต้นมังคุด ปลูกคู่กันพี่น้อง ปลูกไว้ นี่ครับ ยอดอันนี้ 2 เมตรกว่าพี่น้อง พุ้นนะ พุ้นนะครับ ยื้อบ่ถึงแล้วพี่น้อง ยอดเดินดีครับ พุ้นนะครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ให้น้ำก็ 3 มื้อทีหนึ่ง 4 มื้อทีหนึ่ง แล้วแต่จังหวะเท่านี้ครับ แต่ว่าหญ้านี่ ต้นใหญ่นะพี่น้อง ต้นใหญ่ พุ้นนะครับ ใหญ่แล้ว นี่ครับ พามาเบิ่งครับ อันนี้ก็ปลูก อันนี้สามพี่น้อง สามใหม่ เอามาเลี้ยงไว้ 5-6 เดือน ยังมาปลูกสามพี่น้อง มันก็มีตายครับ ดินมันเป็นดินโพน เอามาเฮ็ดโคกก็มาเลย บ่ค่อยดีปานใด ก็แก้ไปเรื่อยครับ 108 ต้น ตายอยู่ 10 ต้นก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มีตาย ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ขอให้มันยั่งก็พอ นี่ครับ ต้นนี้กำลังขึ้นครับ ต้นนี้อยู่ฮ่มบักมี่ เฮาปลูกแบบภาคใต้ได้พี่น้อง เอา เขามักป่า เฮาก็เฮ็ดป่าให้เขาเลยพี่น้อง ให้เขาเกื้อกูลกัน นี่ครับ ใบกำลังงาม ต้องใช้ปีหน้าจะเป็นหน่วยครับ กิ่งก็ยอดเดินดีครับ ต้นนี้ก็ 2 เมตรกว่า ต้นนี้เขาฝนก็ ฝนมาครับ เดือนพฤษภาปีหน้าก็สิ 3 เมตรกว่าแล้วพี่น้อง 3 เมตร คือว่าปีหน้าอาจจะเป็นหน่วย คิดว่า ครับ นี่ครับ ปลูกแซมกันกับป่าส้มโอ ป่ากล้วย นี่ครับ บักมี่ก็ปลูกแซม บักฮุ่งก็ปลูกแซมกันลงไปพี่น้อง ให้เขาเกื้อกูลกัน เฮาก็หดน้ำครับ พามาเบิ่งครับ อันนี้หมอนทองนะพี่น้อง หมอนทองงามแล้ว ครับ นี่ครับ มา หมอนทองกำลังงามครับ ก็นี่ครับ ปัญหาก็มีแน่นะครับพี่น้อง นี่ ผู้ใดฮู้วิชาเนี่ยก็ให้ความรู้มาทางยูทูบก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับเด้อ นี่ก็มันเป็น ลางเทื่อเฮาก็ฮู้บ่จริง ก็อยากได้ความรู้นำผู้รู้ล่ะ ผู้เป็นกูรูเรื่องทุเรียนก็เผยแผ่ความรู้ให้แหน่ คอมเมนต์มาให้แหน่ว่า มันเป็นอิหยัง เกิดจากสาเหตุหยังแหน่ จั่งซี้ ใบไหม้จั่งซี้พี่น้อง บางคนก็ว่ากุ้งแห้ง ผมก็ใส่เพลี้ยไฟลายแดง กินก็บ่ฮู้ว่า นี่ครับ ผู้รู้ก็ให้ความรู้มาให้แหน่เด้อ สิขอบคุณล่วงหน้าไปอย่างสูง คอมเมนต์มาให้แหน่ ว่ามันเป็นโรคอิหยัง ก็อันนี้ก็ค่อยแก้ค่อยไขไป ก็นี่ก็งามพี่น้อง ตัวนี้ใบยอดกำลังเริ่มเดินรอบสองครับ นี่ครับ มันเป็นกิ่งข้างพี่น้อง นี่ครับ กิ่งข้างจับบิดเด้อพี่น้อง ผมจับบิดซ้าย บิดซ้าย บิดขวาเอาให้เขา มันบ่ยอมเป็นกิ่งกระโดงเลย ก็ นี่ครับ ต่อไปพามาเบิ่งก้านยาวพี่น้อง นี่ครับ ก้านยาว ก้านยาวก็ใช้ได้พี่น้อง ต้นใหญ่แล้ว สูง 2 เมตรปลายแล้วครับ ใบก็ยาว ใบสวยพี่น้อง ใบดำดี เพราะว่าก้านยาวก็งามครับ นี่ครับ เอาไปเสีย ต้นใหญ่แล้วครับ ต้นครับ ก้านยาวรากสิลอยเลยพี่น้อง รากเขาสิลอยนี่ครับ รากงามดี นี่ครับ ต้นใหญ่นะพี่น้อง ก้านยาวครับ ทรงพุ่มจัดเอาครับ เพราะว่าเขาทรงพุ่มเขาสเปะสปะ ผมก็จัดเชือกฟางมัดเอาพี่น้อง มัดไปซ้ายไปขวานะครับ นี่ครับ ก้านยาวงะ สวย อันนี้หมากเงาะพี่น้อง หมากเงาะก็มันมักฮ่ม โห จัดฮ่มให้มันเลย ใต้ฮ่มม่วงนี่แหละครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยอดเดินดีพี่น้อง ช่วงนั้นขาดน้ำ ช่วงขาดน้ำใหม่ๆ กับ โอ้ ต้นนี้มันขึ้นน้ำให้พี่น้อง เพิ่นครับ ต้นนี้ก็ 2 เมตรกว่า สิ 3 เมตรแล้วพี่น้องเพิ่น เพิ่นน่ะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง งาม ต้นนี้ก็งามครับ ยอดเดินดี ยอดสวยพี่น้อง นี่ครับ ให้น้ำก็สม่ำเสมอ บ่สม่ำเสมอพี่น้อง ว่างก็มา สองสามมื้อ สามมื้อ สี่มื้อมาทีหนึ่ง ก็หญ้าครับ หญ้าก็ทันได้ตัดเลยครับ ปล่อยหก ครับ มาเบิ่งมูซังคิงพี่น้อง อันนี้มะยงชิดพี่น้อง พันธุ์ทุนเก่าก็จะปลูกงามปีนี้ล่ะ ยอดกำลังเดินครับ นี่ครับมูซังคิงอะ ว่าช่วงก่อนนี่ ใบเหลือง ใบแดงขาดน้ำพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ มูซังคิงก็ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง สูง 2 เมตรแล้ว นี่ครับ ว่า นี่ครับ ซื้อมาแพงแพงครับ ซื้อมาแพง อันนี้มูซังคิงครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามา นี่ครับ อันนี้ปลูกแซมน้ำป่ากล้วย ป่าทุเรียนไปเลยครับ สลับกันเลย เพราะว่าเขาเกื้อกูล นี่ต้นนี้ก็งามพี่น้อง ยอดเดินสม่ำเสมอ ต้นนี้ได้ปีกว่าซะเลยพี่น้อง นี่ครับ ถืกแดดก็บ่เป็นหยังครับ ยอดเดิน เดินสวยพี่น้อง งาม ถือว่าก็ใช้ได้พี่น้องเนาะ ทุเรียนมหาสารคามก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็กำลังไคแน่ก็ ไปมีวิชาความรู้ก็คอมเมนต์มาให้แหน่เด้อพี่น้อง สิเอาความรู้ของพี่น้องทางยูทูบล่ะ สิเอามาใช้ปรับปรุงสวนเจ้าของให้มันดีขึ้นก็บ่แพ้หยัง แพ้ความรู้นี่นะครับ นี่ครับ ก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ปลูกใหม่ได้ปีแล้วพี่น้อง ปลูกแซมไปเรื่อยๆ นี่ครับ ปีแล้วก็งามไปนำ ปลูกกล้วยให้ร่มเงาครับ นะครับ อันนี้ปลูกสามที่มันตายพี่น้อง ปลูกสามใหม่ ก็รอด รอดแล้วก็ไคแน่ ตามนั้นนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกษตรหมูให้นะครับเด้อ ความรู้เล็กๆ น้อยๆ สวนทุเรียนมหาสารคามครับ เรียกว่าทุเรียนดินโพน ตั้งฉายาให้เพิ่นว่า มันบ่มีภูเขา ก็ตั้งมีแต่โพนนั่นล่ะ เลยตั้งว่าทุเรียนดินโพนที่มหาสารคาม เอาตามนั้นนะครับเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ของช่องเกษตรหมูพอเพียง ต่อไปจะเริ่มอัปเดตทุเรียนให้เบิ่งครับ รอบหน้าก็สิบังคับลำไยให้ออกดอกพี่น้อง ตามนั้นนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เกษตรหมูพอเพียง